เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ระหว่างทางนะ ที่จะทำ Account อะให้มันครบ 1,000 ผู้ติดตาม ในแอปบ้านดำ <laughs> หาสติตั้งสตินิดนึง บ้านดำนะอยากมีผู้ติดตามให้ครบ 1,000 บ้านดำ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วที่ เอ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวขอ refresh ดูหน่อยสิ ขอ refresh ดูหน่อยนะ บ้านดำ ที่เราหมายมั่นปั้นมือนะคะ 684 คนนะ ด้วยการยิงแอดแบบเมามันมากนะเพื่อนๆ การที่ยิงแอดเนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นคนแบบมีเงินถุงเงินถังไง เราอยากจะแบบโตเร็วนะคะ แล้วก็ทางแอปบ้านดำเนี่ยเขาก็ให้มีช่องทางให้เราได้ยิงแอดด้วยนะ เอาไมค์มาใกล้ๆดิ จะได้ยินกันชัดๆนะคะ ทีนี้ใครจะผ่านไปผ่านมาที่แอปบ้านน้ำเงินพิมพ์ก็ <laughs> ไม่จะเรียกว่าบอกไม่สนใจละ ฉันจะไลฟ์นะคะ สวัสดีคุณหนึ่งนะคะ คุณก็ผ่านไปผ่านมานะคะ จากแอปบ้านดำนะคะ ยิงเพื่อเพิ่มผู้ติดตามใช่นะ เพราะว่าในแอปตอตอของเราเนี่ย มันมีให้เลือกเลยนะ ที่คลิกที่จุด3จุด แล้วก็คลิกไปที่รูปไฟอ่ะ มันจะคือเหมือนกับการโปรโมทนะ เพื่อเพิ่มผู้ติดตามนะคะ คุณเอาเงินเข้าสู้นะ ทีนี้ที่พิมพ์เลือกเพิ่มผู้ติดตาม อันนี้คือเปิดช่องใหม่นะ เปิดช่องใหม่เพื่อที่เป้าหมายเนี่ยจะทำ Affiliate Marketing จ๋าติดตะกร้า มันต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน คุณถึงจะเริ่มติดตะกร้าได้นะคะ ถ้าผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 ยังไงก็เป็น Account แบบ Entertainment ทั่วไป แต่เราจะต้องการอยากจะทำมาหากินน่ะ อยากจะมาลองดูทางนี้นะคะ กำลังซื้อ ไม่ใช่กำลังซื้อบอกว่า งบในการโฆษณาเนี่ยมันสูงมาก เขาถึงมีงบที่เหมือนจะจ่ายค่าคอมให้เราอะทางแอปบ้านดำเขาเรียกเป็นนายหน้า เป็นนายหน้าตอตออย่างเงี้ย เขามีงบมาจ่ายค่านายหน้าให้คนที่ทำเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนบาทได้นะคะ จริงๆนะ ก็อาจจะเป็นช่องทางรวยของเราก็ได้นะ ทีนี้ก็เปิด Account ใหม่ พิมพ์ก็เลือก Account ที่น่าสนใจในกิจกรรมของพิมพ์ที่จะมีคลิปถ่ายตลอดก็คือแบดมินตันนะคะ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการไปเรียนแบดไปเล่นแบดอะไรเงี้ย เผื่ออาจจะได้ขายอุปกรณ์แบดมินตันก็ได้นะ เพราะว่าไม้แบดอะไรเงี้ยมันก็ออกใหม่เรื่อยๆนะ ลูกแบดออกใหม่ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า accessory นะคะ แต่ว่าพอจะเริ่มทำใหม่ก็ต้องเริ่มจากคอนเทนต์ที่เราแบบทำได้ง่ายๆก่อนไง นี่นะ อันนี้ก็เลือกคอนเทนต์ไป ทีนี้เราก็มีเงินมีทุนอยู่นะคะ พิมก็ไปหาข้อมูลในแบบ ในแอป บ้านดำเราเนี่ยแหละว่าเขายิง ad เขาอะไรกันยังไง ทำยังไงถึงจะมีผู้ติดตามได้ถึง 1,000 คนอะไรเงี้ยนะ account ใหม่นี้ก็เปิดเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหม ก็โพสต์อะไรไปเรื่อยๆกะว่าแบบอยากโตแบบออร์แกนิกไง แต่พอดีก็ออร์แกนิกไปออร์แกนิกมา <laughs> ใจร้อน <laughs> อยากให้มันโตเร็วๆ มันจะมีช่องทางไหนที่มัน โตเร็วกว่านี้ได้ไหม เขาก็มีทางก็คือแนะนำให้ยิง ad นะคะ แล้วก็ประกอบกับที่โชคดีของพิมก็คือมีคลิปหนึ่งมันเกิดว่า go viral ขึ้นมา viral ก็คือคนดูคลิปเนี่ย มันเพิ่มขึ้นโดยปกติแล้ว การคาดหวังยอดวิวของแอปบ้านดำเนี่ย มันได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะแค่ เพื่อนๆเนี่ย เขาเรียกไง เปิดผ่าน มันเรียกนับว่า1วิวแล้วนะ มันไม่เหมือนแอปบ้านแดงหรือแอปที่อื่นที่แบบว่า เขา ต้องดูถึงกี่วิอ่ะ 10 วิอะไรเงี้ย 3 วิมันถึงจะนับวิวนะคะ อีแอปบ้านดำนี่ ปัดดูแบบโชเดะมันก็นับวิวแล้วนะคะ ที่อื่นเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น impression นะคะ ก็คือแค่เห็น 0.1 วินาทีมันนับวิวเลยนะ เพราะฉะนั้นการได้ยอดวิวจากแอปบ้านดำเนี่ยง่ายมาก วิวที่เกิดขึ้นจากการอัพคลิปอะไรไปเรื่อยเปื่อย entertain ก็ หลักร้อยวิวเนี่ยคาดหวังได้ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยมันก็ต้องสัก 100-200 วิวอะได้แน่นอน 200 วิวบวกๆในคอนเทนต์ที่มีคนสนใจ นะ 200 วิวบวกๆ แล้วที่คลิปที่มันเกิดไวรัลขึ้นมามันได้10,000 วิวนะ 10,000 วิวของแอปบ้านดำนะ ก็อาจจะไม่เยอะมากในที่แอปอื่น แต่ว่าแอปบ้านดำก็ หลักพันหลักหมื่นวิวนี่ มันคาดหวังได้นะคะ พิมก็เลยเลือกคลิปนั้นแหละ เอามายิง ad พอยิง ad เสร็จปุ๊บ ยิง ad เสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันได้ว่ะ ยิง ad ไป300 บาทนะ <laughs> ลงทุน ลูกพญานาหมื่นอย่างเรานะคะ ยิง ad ไป300 บาท โดย duration อยู่ที่1วันนะคะ ลูกพญานาหมื่น ผลประกอบการปรากฏว่ามีคนผู้ติดตาม ประมาณตอนแรกอะนะ แนวโน้มมันจะผู้ติดตามประมาณ1 บาท 1 คน มันเป็นแบบนี้ เฮ้ย แต่สรุปสุดท้ายปลายแคมเปญขึ้นมามันก็ได้ผู้ติดตามอยู่ที่200กว่าคนนะคะ ก็ประมาณว่าเหมือนเราจ้างคนมาเอาไปคนละบาทกว่าๆแล้วกันนะ เอาไปคนละบาทกว่าๆให้มาตาม account ฉันหน่อยตอนนี้ฉันต้องการใครก็ได้มาติดตามให้ฉันถึง 1,000 คน เพราะฉันอยากจะปักตะกร้า ฉันอยากจะเปิดปักตะกร้า แล้วคนที่ติดตาม 1,000 คนเนี่ยมันต้องเป็นคนจริงๆนะคะ อันนี้ก็ไปอ่านมาเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไปแบบใช้บริการปั๊มยอด follower อะไรเงี้ย ไอคนติดตามมันไม่ใช่คนนะ มันอาจจะเป็น account bot ก็ได้นะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์จริงๆอะ่ะ แต่ไอที่จ่าย 300 บาทแล้วได้ 200 กว่าคนเนี่ย พิมพ์ก็ได้จริงๆนะ ได้เป็น account แบบ สาย entertain อะ เวลาที่แบบชื่อ username เขาจะต้องมีตัวอีโมจิมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็จะเป็น account แบบเด็กๆนะ entertain นะเนาะ ก็ดีนะเด็กพวกนี้ก็ดี ก็คือเขามาดูคลิป เป็นคลิปตักลูกแบดนี่แหละนะ สอนตักลูกแบด คลิปนั้นไวรัล อะไรอะ มากดไลค์แล้วก็มากดติดตามเลยเด็กนี่มันง่าย เหมือนเราสมัยก่อนอะ เวลาที่เราเล่น แอปบ้านน้ำเงินใหม่ๆอะ เราเป็น add friend ใครก็ไม่รู้เยอะแยะนะคะเราก็ add ไป อะไรเงี้ยบางคนปัจจุบันเพื่อนเต็ม ก็เพราะว่าเรา add ไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยนะคะ ทีนี้โอ้ยได้ใจยิง ad 300 บาท ลูกพญานาหมื่น ได้คนติดตามมา200กว่าคน ทั้งที่เป็นแอปแบบว่าไม่ใช่เป็นแอป เป็นคลิปแบบว่า ตักลูกแบดแค่เนี้ยสอนตักลูกแบดง่ายๆว่ะ ได้ใจนะคะ ทีนี้อยากจะได้ คนตามที่มี คุณภาพมากขึ้น มีกำลังซื้อมากขึ้น นี่คิดเองนะ <laughs> เล่าประสบการณ์นะ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะ เพื่อนๆก็ลองฟังดูแล้วกัน อยากได้คน ที่เหมือนกับว่ามาศึกษาหาความรู้เรื่องแบดนะคะ ในช่องแบดมินตันของพิมพ์ก็ จะสอน ไม่ใช่สอนหรอก เหมือนให้ความรู้ประมาณว่าการวนการเล่นคู่อะไรเงี้ย บางทีแบดมินตันนะเล่นกันสองคนเนี่ย บางทีเขาก็ยืนหน้าหลัง บางทีเขาก็ยืนซ้ายขวา แล้วทีนี้เราจะวนคู่กันยังไง เราก็อธิบายอะไรเงี้ย ก็เป็นคลิปที่อธิบายการวนคู่ไป ทีนี้พอให้ความรู้ ยิง ad ไปอีก300 บาท แต่คลิปนั้นนะที่จริงมันยังไม่ยิง ad มันก็มีคนดูด้วยตัวของมันเองประมาณ 20,000 วิวได้นะ หมื่นกว่า 20,000 ได้ ทีนี้ก็ยิง ad ใส่เข้าไปเพิ่มสิ ปรากฏว่าไอคนที่แบบ ศึกษาหาความรู้อ่ะ มันดูอย่างเดียวมันไม่ตาม <laughs> เฮ้ยชีวิต ปรากฏว่าก็ได้ เหมือนกับจ่ายเงินไป300 บาท ได้ผู้ติดตามมาแค่ 68 คนอ้าวจ้างตั้งคนละ กี่คนวะเนี่ย เดี๋ยว แคปหน้าจอไว้อยู่ เหมือนจ้างคนละ3 บาทเลยนะ แพงกว่าจ้างกับคนละบาทกว่ามาทำอีกอะ ทำไมเป็นคนแบบนี้อะหุ้ย ได้ดาวเหรอ ได้อะไรเหรอ ขอดูหน่อย มาอีกแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้จากแอป บ้านน้ำเงิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแป้นแป้นก็มา นี่คุณวัชรพล สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ ดาว ดาวล้านดวงอลังการ ขอบคุณค่ะ โอเค ก็ฟังฟังไปนะคะ ทำอะไรไปเปิดเปิดทิ้งฟังแต่เสียงก็ได้นะคะ ภาพก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่หน้าเรานี่แหละ ทีนี้มาดูไอแอดที่ยิงไปอีก 300 บาท ดูดูดูอยู่ ได้มา 97 new follower เหมือนกับจ้างคนละตั้ง3 บาทให้มาตามดูสิ นี่ก็ยิงแอดไป1วันเหมือนกันนะคะ พิมก็เลยคิดว่า หรือว่าคลิปนี้ไม่ได้วะ แล้วตอนที่เราจะยิงแอดนะเพื่อนๆ เราสามารถเลือกว่าให้มันยิงไปที่ใครได้ด้วยนะ ถ้าทำในคอมนะ นี่ก็ศึกษาหาความรู้มาอยู่ ทำในคอมเนี่ยเลือกได้เลยจะเอายิงใส่ผู้หญิงหรือผู้ชาย อายุเท่าไหร่ อายุ 18 ถึง 25 25 ถึง 35 35 ถึง 45 55 บวกบวก หลังจากที่พิมพ์ยิงแอด ลูกพญานาหมื่นไปครั้งที่2นะคะ 300 บาทได้มา 97 follower ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝัน 1,000 follower ก็อันแรกเป็นคลิป entertain ยิงแอดไปได้ดิบได้ดีอยู่ อันที่2คลิปให้ความรู้เรื่องการวนคู่เกมแบดมินตัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้กลุ่มเป้าหมายที่ยิงอ่ะพิมพ์ให้ทาง แอปบ้านดำเขาคิดให้นะ เพราะว่า ก็ดูมาจากในหลายๆที่นั่นแหละ เขาบอกว่า AI ของบ้านดำก็น่าจะฉลาดอยู่ พิมพ์ก็เลยโอเค วางใจให้คุณ AI เขาไปหา follower ให้เรานะคะ ปรากฏว่าครั้งที่2ไม่ได้ ยิงอีก ลูกพญานาหมื่นใส่ไปอีก 300 นะคะ ตอนนี้ งบประมาณเริ่มเป็น 900 บาทแล้วนะ วันถัดไปยิงอีก เอาคลิปให้ความรู้นี่แหละ ทีนี้ฉันจะเลือกเอง ฉันไม่ให้ AI ของแอปบ้านดำอ่ะ ยิงให้ฉันละ ฉันเลือกเองว่ากลุ่มเป้าหมายใช่ไหมใคร พิมพ์ก็เลยเลือก อ๋อ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะเลือกเอง เวลาที่เรายิง ad แล้วทุกครั้งนะคะ ในแอปเขาก็จะสรุปให้นะว่าเขายิงไปโดนใครบ้างแล้ว new follower ของเราอ่ะเป็นใครนะคะ อย่างของพิมพ์เนี่ยมันเป็นเรื่องแบดมินตันเนี่ย ผู้ชายจะเข้ามาเยอะนะคะ และผู้ชายที่อายุ ต่ำกว่า 35 ด้วยนะ คนที่เล่นแอปบ้านดำเนี่ยก็สังเกตว่าจะเป็นคนอายุน้อยนะคะ อายุต่ำกว่า 35 นะคะ พวก 18 ถึง 25 25 ถึง 35 เนี่ย เขามา follow พิมพ์เยอะนะ พิมพ์ก็โอเค ดังนั้น พิมพ์ก็จะยิง ad ไปเลย เอายิงใส่ผู้ชายเลย <laughs> เล็งเลยยิงใส่ผู้ชายเนี่ย ที่เป็น sportsman ทั้งหลาย อายุเนี่ยแหละ 18 ถึง 35 ดูจะ เหมือนกับก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็ทำงานนะกำลังแบบ นั่นแหละทำงานจบใหม่อะไรเงี้ยทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วก็เล่นกีฬาแบดมินตัน น่าจะดู เป็นคนที่มีกำลังซื้อเราในอนาคตนะ ปรากฏว่าไอ้คนพวกนี้แหละ โอ้เดี๋ยวก่อนมีคนมา co-host อย่าพึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ decline ก่อน ก็เลือกเลย เลือกไอ้พวกนี้แหละ เลือกคุณท่านพวกนี้แหละเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ปรากฏว่าคุณท่านในกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกเองนะคะ โดยที่เลือกคลิปให้ความรู้นี่แหละ เรื่องการบนคู่นี่แหละไปยิงอีกนะคะ เขาดูวิดีโออย่างเดียวเลย แล้วตอนนี้ อยู่ระหว่างทางนะคะ หมดเงินไปแล้วอีก 122 บาท ได้ follower มาทั้งหมด 28 คน สรุปว่าเหมือนจ่ายไปคนละ 4 บาท ให้มาตามอ่ะ ดูสิพวกนี้จ้างแพง พิมก็คิดว่าว้าย เราอาจจะ คิดผิดก็ได้ ในการไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายการยิง ad เอง เลือกเอง คิดว่ามันจะดี ปรากฏว่ามันไม่ดีนะคะ ทีนี้ก็เลย ad นี้กำลัง run อยู่นะ แต่เห็นดูทรงแล้วไม่ดีนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง พิมก็เลยกลับไปจุดเริ่มต้นก็คือไปหาคลิปเริ่มต้นที่มันไวรัลนี่แหละ ที่ เป็นคลิปตักลูกแบดนะฮะ entertain เนี่ยนะ คลิปนั้นนะคะ หลังจากที่มันไวรัลด้วยตัวเองไปแสนวิว ยิง ad ไปอีก มันก็ตอนนี้มัน300,000วิวแล้ว มันเยอะมากเลยนะ คนก็มาแบบว่าลุมพูดคุยกันในเรื่องตักลูกแบด ก็ดีอยู่เหมือนกัน เอาวะ ตอนนี้เป้าหมายเนี่ย เราต้องการ 1,000 follower เท่านั้น ใครก็ได้มาตามฉัน ไม่ต้องเป็นคนที่มามีกำลังซื้อ เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังก็แล้วกัน พิมพ์ก็เลยเอาคลิปตักลูกแบดเนี่ยมายิงแอดซ้ำอีกทีนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ไปอีก 300 บาท ตอนนี้ก็คือมีการยิงแอด 4 ครั้งแล้วนะ นี่ลูกพญานาหมื่น เงินถุงเงินถัง 4 3 12,200 บาทแล้วนะ นี่ก็กินอะไรได้หลายอยู่นะ แต่ก็เอามายิงแอดเอาวะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นระหว่างทางก็เล่าสู่กันฟังเหมือนกัน ตอนนี้คลิป entertain นะคะ ใช้เงินไปแล้ว 36 บาท ได้ follower มา 42 คน คิดดูสิ จ้างคนละไม่ถึงบาท นี่ความ entertain แล้วได้ follower กลับมา แต่ก็จะเป็น follower แบบเด็กๆกันนะ โปรไฟล์นี่จะเป็นแบบน้องอะไรเงี้ย ป5/5 5/5 ก็เอาวะ ขอก่อนละกันนะน้อง เรียกน้องนี่ได้ไหม ต้องเรียกหลานเหรอคะ เรียกลูก อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละ ประสบการณ์การยิงแอด แต่คิดว่าจะ บางทีก็แบบ การมาเล่นโซเชียลมีเดียพวกนี้นะ เหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย อารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลง คนมาฟอเยอะก็แบบ โอ้ย คนมาฟอฉันเยอะจังเลย พอช่วงไหนที่คลิปไม่วิ่ง follower ไม่วิ่ง ก็รู้สึกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมไม่วิ่ง เราก็เช็คบ่อยซะด้วยสิ นะเพื่อนๆ บางทีคนเขาอาจจะไม่เล่นช่วงเช้าช่วงกลางวันไง แอปดำนี่เขาฮิตช่วงเย็นๆ กลางคืนกลางคืนนะคะ เขาจะฮิต เนี่ยแหละ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่ยิงแอดก็แล้วกันนะ จะถึง 1,000 follower หรือเปล่า จะต้องใส่เงินไปอีกไหม ซึ่งเราก็อาจจะต้องเบรกตัวเองแล้วนะคะว่า เรายังไม่เอาเงินเข้าใส่ดีไหม <laughs> ไปคุยให้เพื่อนอีกคนนึงฟังเขาบอก โอ้ ถ้าอยากมีล้าน follower ก็ใส่ไปเลยสิล้านบาท มันจะใช่อย่างนั้นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยชีวิต อยากจะกดหัวใจให้ตัวเองที่แอปบ้านดำ แต่กดแล้วมันกลายเป็นโฟกัสหน้า ไหนแอปบ้านดำนี่เราก็ไลฟ์กันมาหลายทีแล้วนะ แต่ก็ยังแบบเล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นหรือว่าไม่ใส่ใจจะศึกษาก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วที่จริงนะ แค่คน ปัดผ่านเปิด เขาเรียกไง มือลั่นใส่เราเนี่ย มันก็ขึ้นว่าจอยแล้วนะเนี่ยแอปบ้านดำเนี่ย นี่ไงกดหัวใจให้ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง คือเขานับทุกวิวนับหมด <laughs> ก็ดี ก็ดี เอาล่ะวันนี้จะไลฟ์มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละนะคะ ว่าเรา ยิงแอดไปแล้ว 1,200 บาทเนี่ย แล้วยังไม่ถึง 1,000 follower เลย ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 689 follower 700 8 90 อีก 300 คนนะคะ ก็ รีบอะ เราก็รีบอะ แต่เราก็ ต้องเบรกตัวเองนิดนึงนะคะ โอเค เล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ดูในทุกช่องทางนะคะ โอเคนะคะ เราพอแล้วไหม เดี๋ยวเราพักผ่อนละ ขอบคุณเพื่อนๆที่ บ้านน้ำเงินนะคะ ที่ยังติดตามกันเสมอมานะ ซึ้งใจมากก็อยู่กันไปขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบคุณบ้านดำนะคะ ขอบคุณบ้านแดงนะคะ สำหรับวันนี้พิมพ์จาก Pimmy Planet Work Smart Be Rich สวัสดีค่ะ ได้ดาวอีกแล้ว